ครับ จริงๆตอนนี้ปัญหาของประเทศไทยเนี่ยนะครับก็คือว่าเกษตรกรเนี่ยกำลังจะค่อยๆลดน้อยลง เหตุผลก็เพราะว่าอายุเฉลี่ยของเกษตรกรไทยนี้จะอยู่ประมาณ 55 ปี หมายความว่าคนเหล่านี้เนี่ยอีกสัก 5 ปีก็จะหมดแรงที่จะทำการเกษตร คราวนี้เมื่อไม่มีเกษตรกรรุ่นใหม่เข้ามาทดแทน สิ่งที่เราจะต้องเจอปัญหาก็คือว่าคนไทยมีสิทธิ์ที่จะต้องไปซื้ออาหารจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเอามารับประทานนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สกว มองเห็นปัญหาอันนี้อยู่ก็เลยได้พยายามที่จะ สร้างนะครับเกษตรกรรุ่นใหม่ขึ้น ในเรื่องของความรู้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวเกษตรกรรุ่นใหม่จะเรียนรู้จากอาจารย์ในวิทยาลัยเกษตร เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยก็คือว่าเราก็คงจะต้องมุ่งไปที่ตัวอาจารย์ในวิทยาลัยด้วย การสร้างความรู้ให้กับอาจารย์ในวิทยาลัยสามารถจะทำได้หลายอย่างนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือการ ให้รับรู้เทคโนโลยีต่างๆ ที่ทางนักวิจัยจากภายนอก นอกวิทยาลัยเนี่ยนะครับได้ทำไว้ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็สามารถจะนำเอาไปใช้ได้ ผมยกตัวอย่างให้เรื่องของ การจัดการปุ๋ยนะครับ ทางนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาเป็นผู้ทำไว้ สามารถจะลดการใช้ปุ๋ยแล้วก็จัดการปุ๋ยต้นไม้เนี่ยนะครับ สามารถทำจนกระทั่งที่ว่าลดการใช้ปุ๋ยลงได้แต่ผลผลิตเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือมีการใช้ที่ถูกต้อง ความรู้เหล่านี้ เราสามารถจะเข้าไปอบรม บรรดาอาจารย์นะครับ ให้บรรดาอาจารย์เหล่านี้นะไปถ่ายทอดต่อให้กับเด็ก ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งของรูปแบบหนึ่งของการ เขาเรียกว่าจัดการความรู้นะครับ กับความรู้อีกหลายชิ้นที่อยู่ในรูปของงานวิจัย ที่สกวเนี่ยสนับสนุนออกไปนะครับ รวมทั้งงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยต่างๆ จากกรมกองต่างๆ ถ้าเราสามารถจะจัดระบบแล้วก็ให้ตัวอาจารย์ได้เรียนรู้เหล่านี้นะครับ นั่นคือส่วนหนึ่งของความรู้ที่เราสามารถจะจัดการได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ที่เราทำอยู่กับโครงการ เกษตรกรรุ่นใหม่โดยเฉพาะยิ่งการที่ รับคนที่อยากจะเข้ามาประกอบอาชีพเกษตรนี่นะครับ เข้ามาอบรม 3 เดือน แล้วก็สปก.ก็จัดสรรที่ให้เนี่ย ส่วนหนึ่งของเนื้อหาหลักสูตรก็คือเราสอนให้เขาใช้คอมพิวเตอร์ในการค้นข้อมูลนะครับ ข้อมูลตอนนี้ในคอมพิวเตอร์ ในเครือข่ายทั่วโลกเนี่ยนะครับมีความรู้อยู่มากมายมหาศาล เพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงถึงจะเปิดช่องทางเหล่านั้นให้กับคนที่จะมาประกอบอาชีพเกษตรเนี่ยรู้ว่าแหล่งของข้อมูลนั้นอยู่ที่ไหน รู้ถึงวิธีการที่จะเอาข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ และเอาข้อมูลเหล่านั้นมาตัดสินใจในการที่จะเลือกว่าจะปลูกพืชอะไรจะเลี้ยงสัตว์อะไร ที่ทำแล้วเนี่ยจะมีรายได้ที่เลี้ยงตัวเองได้ โดยที่ไม่ได้ไปทำตามคนอื่นเขาที่เขาประสบความสำเร็จ ซึ่งอันนั้นเป็นลักษณะของการเอาแบบอย่าง ซึ่งอาจจะ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้น้อยกว่าที่ตัวเองเป็นผู้ริเริ่มครับ